<coughs> สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโด่ง พี่โด่งหรืออาจารย์โด่งนะครับ คอนเทนต์ในวันนี้คือ 99% ของการขายได้ในวันนี้ เกิดจากการ เข้าพบเยี่ยมเยียมในวันก่อน ครับไม่ค่อยจะดังเลยนะครับ อีกครั้งนะครับ 99% ของการปิดการขายหรือการขายได้ในวันนี้เกิดจากการเข้าพบในวันก่อนนั่นเองนะครับ จากประสบการณ์ของผม ตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ เอาตัวผมเองเป็นหลัก 20 ปีนะครับ ที่ผมปิดการขายได้หรือขายได้ในวันนี้ที่ลูกค้าเมตตาทำประกันในวันนี้ เกิดจากการเข้าพบเยี่ยมเยียนพูดคุยทักทาย ในวันก่อนหน้านั้น เสมอ นะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับว่าไปพบครั้งเดียวแล้วปิดการขายได้เลย แทบจำไม่ได้เลยครับว่ามีนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของ อาจารย์โด่งหรือพี่โด่งนะครับ และเท่าที่ผมสอบถามจากเพื่อนๆที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตที่อายุมากๆอายุงานมากๆหรืออายุงานมา 4-5 ปีทุกคนเป็นเหมือนผมหมดนะครับที่ปิดการขายมาที่เอามาบอกกันในห้องไลน์เอามาแจ้งกันเอามาพูดคุยกันนะครับ ล้วนแล้วแต่ที่ปิดได้ไม่เคยปิดได้ในครั้งเดียวนะครับส่วนใหญ่จะปิดได้จากการเข้าพบพูดคุยทาบทามเยี่ยมเยียนเสมอนะครับ และบางทีใช้เวลาหลายครั้ง หรือใช้เวลานานในลูกค้าแต่ละคน จึงวันนี้จึงถึงเห็นมารู้ผลว่าวันนี้ขายได้แล้ว ปิดการขายได้แล้วเก็บเบี้ยประกันมาแล้วแล้วเอามาบอกให้กับทีมงานเอามาบอกให้กับหัวหน้าผู้จัดการหรือหัวหน้าตัวเอง ให้ทราบว่าวันนี้ปิดการขายมาได้แล้ว นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ การที่ตัวแทนจะขายได้นะครับ ก็คือจะต้องไป พบปะพูดคุยเยี่ยมเยียน ทาบทาม แนะนำตัวก่อนเสมอนะครับ ถึงจะมีการปิดการขายได้ในเวลาต่อมา แล้วยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกค้ารายใหญ่ๆนะครับ บางทีใช้ระยะเวลานะครับเป็นเดือน นะครับอย่างเร็วก็6 เดือนนะครับที่เก็บเบี้ยกันหลายๆแสนหรือเป็นล้านเนี่ยนะครับบางทีนะครับเป็นปีนะครับ รู้จักเยี่ยมเยียน ทักทายพูดคุยนะครับ มาหลายเดือนหรือเป็นปีนะครับถึงจะปิดการขายได้ในวันนี้ที่ทราบข่าวกัน นะครับแต่ ไม่เฉพาะรายลูกค้ารายใหญ่นะครับลูกค้ารายย่อยรายขนาดไหนส่วนใหญ่แล้ว ก่อนหน้านั้นได้มีการพบปะพูดคุยกันเสมอนะครับไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บขายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น หัวข้อในวันนี้ผมหวังว่านะครับ ตัวแทนประกันชีวิตทุกคนนะครับที่กำลังจะก้าวเข้ามาในธุรกิจนี้หรือ ก้าวเข้ามาแล้วใหม่ๆหรือเป็นตัวแทนใหม่ก็ตามนะครับ แม้กระทั่งตัวแทนเก่าก็ตามนะครับ หลายคนใจร้อนนะครับว่า มาพบลูกค้าแป๊บเดียวหรือครั้งเดียวหรือสองครั้ง หรือแค่ 4-5 วันแล้วจะปิดการขายได้เลย ผมตอบได้เลยครับว่าเป็นเรื่องยากนะฮะพูดแบบไม่เอาใจนะครับเป็นเรื่องยากครับ แต่การที่ตัวแทนคนหนึ่งจะขายได้บ่อยๆที่คุณเห็นก็คือเขาพบลูกค้าบ่อยๆพบลูกค้าหลายคน พบรายนี้พบเยี่ยมคนนี้พบรายนี้เยี่ยมคนนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งรายเนี้ยที่พบเอาไว้6 เดือนกลับมาซื้อในวันนี้ โอเคไหมฮะ ผมยกตัวอย่างก่อนจะจบนะครับอย่างผมเนี่ย วันเนี้ย ลูกค้าโทรมานะครับ ผมก็รับสายลูกค้าเป็นฝ่ายโทรมารับสายฮัลโหลสวัสดี อ้าวโด่งนะ โอ้ผมกำลังคิดถึงท่านอยู่เลยเนี่ยนะเขาผมก็ทักทายเขาก็หัวเราะนะแล้วเขาก็บอกว่า วันนั้นที่เสนอเอาไว้เนี่ย แบบนี้แบบนี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมผมบอกใช่ นะเขาบอกใช่ สนใจละ สนใจละอย่างเงี้ยนะครับผมก็บอกโอ้ดีเลยล่ะอยากให้ทำนานแล้วงั้นเดี๋ยว มะรืนนี้เดี๋ยวไปหานะช่วยเตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยเขาบอกโอเคจบเห็นไหมฮะ ดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นน่ะผมไปหาไปเยี่ยมเยียนตลอดเวลาเป็นแรมเดือนแรมปีแล้วก็เสนอข้อเสนอเอาไว้ พูดแบบประกันคร่าวๆเอาไว้บอกถึงความคุ้มครองคร่าวๆเอาไว้ว่าลูกค้าจะได้อะไร ในประกันแบบนั้นอย่างเคสนี้เป็นประกันสุขภาพวงเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงดียังไงเบี้ยประมาณเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้ปิดการขาย จนกระทั่งผ่านมาหลายเดือนลูกค้าเป็นฝ่ายโทรมาเองว่าพร้อมแล้วที่จะทำแล้วก็ทบทวนนิดหน่อยทางโทรศัพท์แล้วก็นัดพูดกันประมาณ ไม่เกิน5 นาทีก็นัดหมายแล้วก็วันนี้ก็ปิดการขายมาลูกค้าก็เมตตาทำมาเบี้ยประกันประมาณเกือบ 90,000 นะครับประกันสุขภาพนะ ประกันสุขภาพอย่างเดียวนะครับ แบบเหมาจ่ายที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ว่าที่ตัวแทนทุกคนนะครับ ใจเย็นๆนะครับพบลูกค้าเยอะๆนะครับเยี่ยมเยียนเยอะๆเดี๋ยวลูกค้าเมตตา ให้เราได้ขายประกันและไว้วางใจให้เรา ได้เป็นผู้ดูแลกรมธรรม์ของเขาและอาจจะไม่ใช่ของเขาคนเดียวอาจจะยกครอบครัวเลยนะครับซึ่งเป็นสไตล์ของพี่โด่งที่เวลาขายยกครอบครัว ชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยครับอย่าลืมอย่าฟังเพลินนะครับกดไลค์เลยนะครับครับสวัสดีครับ